สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้เรามาดูวิธีการ ตะลุยข้อสอบใน PAT3 นะครับ PAT3 นี่พี่ถือว่าเป็น ที่สุดของเด็กสายวิทย์แล้วนะสำหรับคนที่อยากจะเข้านะครับ มันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับออกแนววิเคราะห์จะเป็นสัดส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ คำนวณจะ ลึกกันพอสมควรนะครับ ทางที่ดีแนะนำว่าให้เราหาหนังสือที่เกี่ยวกับ ข้อสอบตะลุยโจทย์วิศวะมาอ่านเยอะๆน่าจะดีนะครับ จะได้รู้แนวทางนั่นเองไม่ใช่อะไรหรอกนะ วิศวะแนวใหม่นะครับข้อสอบแนวใหม่เนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นประมาณ 3-4 part ด้วยกันนะครับ part แรกก็จะเป็น Physics Physics จะกินเข้าไปก็เกือบจากปลาจะเกือบครึ่งเรื่องแล้วนะ Physics นะครับพี่เก็งไว้3หมวดใหญ่1หมวด1หมวดพิเศษ นะงงนะสิ1หมวดพิเศษ1หมวดพิเศษที่ว่ามันเป็น technical นะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่ง Physics นะครับพี่เน้นให้เราไปอ่านไฟฟ้าในส่วนของ AC Circuit DC Circuit Magnet ตัวนี้จะออกเยอะ นะครับออกเยอะ แล้วที่มันจะเด่นในหน่วยของไฟฟ้าเนี่ยนะครับ น้องจำเรื่อง ตัวนี้ได้ไหม มีความต้านทานมีตัวเก็บประจุ มีลวดอย่างเงี้ยนะ แล้วต่อด้วยอย่างเงี้ย ไอตัวนี้แหละ ไอตัวแบบเนี้ยออกประมาณ 3-4 ข้อนะครับเพราะฉะนั้น ระวังดีๆลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ให้กลับไปอ่านเยอะๆนะครับเพราะว่าตัวเลขบางทีเนี่ยง่ายก็ง่ายเวอร์นะครับยากก็ยากโคตรนะครับสำหรับ Physics ใน PAT3 นะ ส่วนที่2ครับอันนี้ Mechanics นะครับ แนวตรงนิวตันสมดุลวงกลม projectile อันนี้ ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ เป็นการเก็งข้อสอบที่พี่ว่าตรงที่สุดนะครับอันนี้เป็นของ On Demand ขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าเก่งตรงมาก อ่าน5เรื่องนี้พี่ว่า กลศาสตร์อยู่ เอาอยู่แน่นอน นะครับ ผมยอมรับเลยว่าตรงจริงนะครับ แนวตรงก็จะเป็นพวก s เท่ากับ vt บวก1ส่วน2 at กำลัง2หรือ v เท่ากับ u บวก at อะไรอย่างเงี้ยนะ นิวตันก็ F เท่ากับ ma นะครับ อันนี้ก็จำว่า s เท่ากับ vt แล้วกัน นะครับ สมดุลก็ ซ้ายเท่าขวา ขึ้นเท่าลง ตามเท่าทวนนะครับ อย่างเงี้ย นะ วงกลมนะครับก็แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วก็โปรเจกไทล์ก็มี2แกน งิ้ว ตูม อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่3ครับเป็นเรื่องของ สมบัติสารนะครับ สมบัติสารนี่พี่เก่ง ตัวนี้ แก๊สนะครับ แก๊สจะออกโหด นะครับ ออกโหดพอสมควร ของไหลของเหลว ออกโหดมากนะครับ แต่ไม่ได้เกินหลักสูตรอะไรเท่าไหร่ครับตัวนี้ออกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านดีๆ ส่วนเรื่องเทอร์โมไดนามิกที่น้องๆกังวลกัน ไม่ต้องคิดมากครับ ออก2ข้อแต่วิเคราะห์ ยากด้วย <laughs> นะครับ ต้อง เตรียมตัวดีๆนะครับ อันไหนที่พี่ดอกจันไว้เด่นๆนั่นแหละครับ ออกข้อสอบบ่อย สำหรับเทคนิคเชียลที่พี่บอกนะครับ ก็คือเรื่องพิเศษก็จะเป็นเรื่องของฟันเฟือง ฟันเฟืองนี้ต้องไปอ่านในเรื่องของ การหมุนนะครับ เครื่องจักรก็จะอยู่ในเรื่องของ งานพลังงานนะครับ แล้วก็ embankment เนี่ยหรือเขื่อนเนี่ย ให้ไปดูเรื่องความดันของไหลนะครับของเหลวนะ F เท่ากับ PA นะ กลับไปดูเยอะๆนะครับ เรื่องเขื่อนเนี่ยออกมา ข้อหนึ่งอย่างน้อย ปี2ปีออกข้อหนึ่งนะครับ สำหรับเคมีพี่ไม่ห่วง เพราะออกง่าย ง่ายจริงๆแทนค่าแล้วได้คำตอบเลยโดยเฉพาะเรื่องปริมาณสารเนี่ยนะครับเนี่ยปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ย แทนค่าแล้วตอบได้เลย แล้วก็ที่ เป็นข้อถกเถียงเล็กน้อยนะครับในเรื่องของกฎเบส ถามว่ากฎเบสยากไหม ไม่ยากครับ มันจะถามพื้นฐานของกรดเบสซะมากกว่า และไปถามในเรื่องของ ออร์แกนิกเนี่ยหนักหน่อย เป็นรูปผสมนะครับ อย่างเช่น มีสารมาให้ตัวเนี้ย นะครับสองสารสมมุติสองสารแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บ Cl เนี่ย ถามว่าตัวไหนเป็นกรดเป็นเบส ตัวไหนเป็นกรดมากกว่า โจทย์จะมีอย่างเงี้ย B A A B ต้องตอบตัวนี้นะ เป็นกรดมากกว่า โอเคไหม อันนี้ตัวอย่างนะครับ เพราะนั้นเคมีเนี่ยไม่น่ายาก ถ้าเรามีฐานมาแล้วนะ อ่านมาแล้วเนี่ย ไปทวนหน่อยเดียว นะครับ นิดเดียวพอ ถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในบรรดา ข้อสอบของวิศวะตรงนี้นะ ส่วนคณิตศาสตร์ครับ โอ้ย ครึ่งหนึ่งเลยแหละ พูดได้เลยคะแนนตรงเนี้ย คะแนน150คะแนนตรงเนี้ย มาจากไอเนี้ย เนี่ย ตัวชี้ชะตาได้เหมือนกันนะ150คะแนนเนี่ย เต็มเต็มเลย พี่คาดว่าแค่คาดว่า150คะแนนเต็มนะ คาดว่าเฉยๆ พี่ เก็งไว้3ส่วน ส่วนแรกคือความน่าจะเป็น ส่วนที่2คือเรื่อง stat และส่วนที่3คือปัญหาเชาว argument เนี่ย ปัญหาเชาวจะเยอะ นะครับ แต่ คะแนนไม่ดีเท่า stat stat จะออกถี่และยาก นะครับเขาน่าจะเป็นอ่าน พวก fact พวก5 fact 4 fact อ่ะนะ พวก C C CNR อะไรเนี่ยนะครับ อ่านไว้หน่อยก็ดี stat นะครับ อ่านพวกพื้นที่ใต้กราฟพวก Z พวกx bar median mode เขียน md ใช้เลย พวกโหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แต่บทที่ 3 ที่มันเป็นความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะครับ จะออกพวกนี้แหละ argument ก็ปัญหาเชาวทั่วไปให้ลองไปลองอ่านดู ส่วนสุดท้ายครับ พี่เก่ง อันนี้พี่บอกว่าพี่เก่ง คาดว่าจะออกในครั้งที่ 4 ปี 53 เนี่ย คือวิศวกรรมเทคนิคเชียลนะครับ พี่เก่งว่า isometric จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตามคำเรียกร้องของใครหลาย ๆ คน หลังจาก 3 ครั้งแรกไม่ได้ออกเลยแม้แต่ข้อเดียว พี่คิดว่ามันน่าจะกลับมา ก็คือให้รูปมาเป็น 3 มิติอย่างเงี้ยนะ แล้วให้ดู top view front view แล้วให้หา side view สมมุตินะ หรือให้ top view side view ให้หา front view ก็คือเราต้องมองเป็น เราต้องมองภาพ3มิติเป็นนะครับ ถ้าเรามองภาพ3มิติเป็นเนี่ย มันก็จะง่ายมาก ทีเดียว นะครับ โอเคนะ พี่ แนะนำอีกนิดนึงเรื่องของหนังสือ ที่น้องจะหาอ่านนะครับ อ๋อเดี๋ยวพี่แนะนำในอีกส่วนหนึ่งแล้วกันแต่ตอนนี้ไม่พอแล้วอ่านไม่พอแล้ว ติดต่อพี่ได้นะครับที่นี่นะครับที่ funkrina@hotmail.com และ http ตามนี้นะ คีฟอนคีไอไม่ใช่คีฟอนคีนะ Kikezy.freetzi.com/forum นะครับพี่ตั้งฟอรัมเรียบร้อยแล้วให้น้องๆไปตั้งกระทู้ถามตอบได้เลยนะ สู้ๆนะครับน้องๆติดชัวร์ครับ เตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งวันนี้สวัสดีครับ